ในปี สองพันสามสิบ ผู้คนบางส่วนเริ่มเชื่อว่าการกินอาหารคือสิ่งที่ผิดและไม่จำเป็น พวกเขาจึงได้สร้างสมาคมที่ชื่อ Club Zero ขึ้นมา และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของหายนะที่ไม่มีใครคาดคิด Club Zero ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง สิบเก้า บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ วี ไอ ยู ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีกหนึ่งเดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่โรงเรียนเอกชนชั้นนำแห่งหนึ่ง ครูสอนโภชนาการชื่อโนวัก ถูกว่าจ้างให้เข้ามารับผิดชอบในการส่งเสริมการกินเพื่อสุขภาพในหมู่นักเรียน มีเด็กนักเรียนจำนวนหนึ่งเข้าร่วมชมรมนี้ อาจารย์โนวักถามว่าทำไมพวกเขาถึงมาเข้าร่วมชมรมนี้ นักเรียนหญิงชื่อเฮเลน บอกว่าเธออยากปกป้องสิ่งแวดล้อมและลดภาวะโลกร้อน นักเรียนหญิงที่ชื่อแลกนาบอกว่าเธอต้องการลดไขมันในร่างกายสำหรับการเล่นกีฬาที่ดีขึ้น นักเรียนหญิงที่ชื่อเอลซ่าบอกว่าเธอต้องการพัฒนาระเบียบวินัยในการกินของตัวเอง นักเรียนชายที่ชื่อเฟรดบอกว่าเขาต้องการมีสุขภาพที่ดี เพราะตัวเขาเป็นโรคเบาหวาน และสุดท้าย นักเรียนที่ชื่อเบน เขาสารภาพว่าตัวเองมาที่นี่เพราะแค่อยากได้คะแนนสำหรับทุนการศึกษาของโรงเรียน อาจารย์โนวักกล่าวขอบคุณนักเรียนทุกคนที่มาเข้าร่วมชมรม เธอเริ่มอธิบายเกี่ยวกับแนวคิดของการรับประทานอาหารอย่างมีสติ แท้จริงแล้ว ร่างกายของมนุษย์นั้นต้องการอาหารน้อยกว่าที่คนทั่วไปเชื่อกัน อาจารย์โนวักเริ่มเล่าถึงประโยชน์ของการรับประทานอาหารที่น้อยลง เธอเริ่มสอนนักเรียนของเธอในการฝึกหายใจ ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาทานอาหารอย่างมีสติมากขึ้น นักเรียนทุกคนในชมรมเริ่มทำตาม พวกเขาเริ่มรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์และความอยากอาหาร หลังจากจบการสอน อาจารย์โนวักก็ได้มาพบกับอาจารย์ใหญ่ เธอกล่าวต้อนรับอาจารย์โนวักอย่างอบอุ่น และยินดีที่ได้เธอมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน อาจารย์ใหญ่มอบหมายให้อาจารย์โนวักในการปรับปรุงนิสัยการกินของนักเรียน เธอรับรองกับอาจารย์ใหญ่ว่าเธอจะดูแลนักเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบของเธอเป็นอย่างดี ที่บ้านของแลกนา ระหว่างที่เธอกำลังรับประทานอาหารร่วมกับพ่อแม่ แม่ก็เริ่มบ่นและแนะนำให้เธอควบคุมน้ำหนัก และหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มากเกินไป เมื่อได้ยินแบบนั้น มันก็ทำให้แลกนาดูมีท่าทีที่ไม่พอใจ แต่พ่อของเธอก็อธิบายและบอกว่าแม่แค่เป็นห่วงสุขภาพของเธอ พ่อเริ่มถามว่าแลกนาได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับการกินอย่างมีสติ จากอาจารย์โนวักบ้าง แลกนาเริ่มแสดงการฝึกหายใจก่อนที่จะกินอาหารให้พ่อแม่ของเธอดู ทางด้านของเอลซ่า ระหว่างที่กำลังรับประทานอาหารกลางวันกับพ่อแม่ของเธอ พ่อก็เริ่มดุที่เอลซ่าเริ่มที่จะทำตัวเหมือนแม่ของเธอ ที่คลั่งผอมจนแทบจะไม่ยอมกินอะไรเลย เอลซ่าบอกว่าเธอแค่กำลังฝึกการกินอย่างมีสติ ซึ่งเธอเรียนรู้มาจากที่โรงเรียน หลังกินอาหารไปได้สักพัก เอลซ่าก็รีบไปที่ห้องน้ำและอาเจียนสิ่งที่เธอเพิ่งกินไปออกมา แม่ผ่านมาเห็นเข้าพอดี แต่เธอกลับไม่ได้พูดอะไรและเดินจากไป ที่โรงเรียน เฟร็ดกำลังรับประทานอาหารกลางวันอยู่ตามลำพัง อาจารย์โนวาเข้ามาหาเขา เธอพาเฟร็ดเข้าไปในห้องทำงานของเธอ ทั้งสองเริ่มทำพิธีและฝึกจิตเพื่อพัฒนาการกินอย่างมีสติ ในระหว่างการพูดคุยกันในชมรมครั้งต่อไป เฟร็ดเริ่มเล่าว่าเขาเริ่มกินน้อยลงในช่วงหลายวันที่ผ่านมา แต่แทนที่จะอ่อนแอ การกินน้อยลงอย่างมีสติ กลับทำให้พลังงานของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก มันช่วยให้เขาสามารถลดปริมาณการใช้อินซูลินลงได้เลยด้วยซ้ำ คุณโนวักรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากหลังได้ยินแบบนั้น เธออธิบายว่าขณะที่กำลังอดอาหาร ร่างกายจะผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการกินอัตโนมัติ ร่างกายจะเปลี่ยนไปใช้เซลล์ของตัวเองในการเปลี่ยนเป็นพลังงาน เธออธิบายว่ามันมีประโยชน์ซะยิ่งกว่าการกินอาหารอย่างมาก วิธีนี้จะสามารถลดความเหนื่อยล้า รักษาโรค และยืดอายุขัยได้ สิบถึงยี่สิบ ปี ต่อมาในขณะที่เอลซ่าอยู่ในห้องสมุด อาจารย์โนวักก็เดินเข้ามาหาเธอ ทั้งสองออกไปเดินเล่นด้วยกัน อาจารย์โนวักชมเชยเอลซ่าถึงความมุ่งมั่นอันแรงกล้า และความสามารถในการควบคุมร่างกายของเธอ เอลซ่าบอกว่าตอนนี้เธอแทบจะไม่อยากให้มีอาหารอยู่ในร่างกายของเธอด้วยซ้ำ แต่โชคร้ายที่พ่อมักจะบังคับให้เธอกินอาหารอยู่ตลอด อาจารย์โนวักบอกว่าสิ่งนี้ยังไม่ยอมรับกับการไม่กินอาหาร มันทำให้ผู้คนหวาดกลัว อาจารย์โนวักอธิบายอย่างละเอียดว่าคนส่วนใหญ่ไม่ทราบถึงความสามารถของตัวเอง พวกเขายังเชื่ออย่างผิดๆว่ามนุษย์ต้องรับประทานอาหารเป็นประจำเพื่อความอยู่รอด ในระหว่างพักเที่ยง เฮเลน เอลซ่า และแลกนากำลังกินอาหารกลางวัน เฮเลนและเอลซ่ากินแค่เพียงมันฝรั่งชิ้นเล็ก แต่แลกนากลับควบคุมตัวเองไม่ได้ และกินมันฝรั่งไปถึงสามชิ้น เธอรู้สึกผิดมากจนต้องรีบไปเข้าห้องน้ำเพื่ออาเจียนอาหารที่กินไปออกมา เพื่อนในชมรมเริ่มตำหนิที่แลกนาขาดการควบคุมตนเอง เธอรีบกล่าวขอโทษด้วยความรู้สึกผิด ต่อมาแลกนาได้ไปหาอาจารย์โนวักและบอกว่าเธอรู้สึกผิดที่ตัวเองกินมากจนเกินไป อาจารย์โนวักบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะทำผิดพลาดในบางครั้ง เธอให้ชาสมุนไพรเพื่อช่วยระงับความอยากอาหารกับแลกนาทางด้านของเฟรดเขากำลังพูดคุยกับพ่อแม่ของเขา ซึ่งอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศ ครอบครัวคิดถึง และต้องการที่จะกลับมาเยี่ยมเฟรด แต่เฟรดกลับปฏิเสธ และบอกว่ามันจะรบกวนการเรียนของเขา เขาวางสายโทรศัพท์ไปด้วยความรำคาญ เฟรดมุ่งหน้าไปซ้อมเต้น แต่เขาก็ไม่มีสมาธิ ครูสอนเต้นสังเกตเห็นถึงความผิดปกติ เขาพยายามถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เฟรดกลับปฏิเสธ และบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น เขาไปหาอาจารย์โนวัก เฟรดบอกเธอว่าพ่อแม่ ดูเหมือนจะไม่สนใจเขาเลยสักนิด อาจารย์โนวักปลอบและบอกว่าเฟรดมีเธออยู่ เขาไม่ได้ตัวคนเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น อาจารย์โนวักได้มาพบกับอาจารย์ใหญ่ เธอบอกกับอาจารย์ใหญ่ว่าการสอนของเธอมันกำลังไปได้ดี ยกเว้นแค่เพียงเบน เขาดูเหมือนจะไม่เชื่อฟังและไม่ยอมที่จะทำตาม อาจารย์ใหญ่เปิดเผยว่าเบนเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ฉลาดที่สุด เข้ามาเข้าชมรมนี้ เพราะต้องการคะแนนเพื่อขอรับทุนการศึกษาเต็มจำนวน เบนทำแบบนั้นพ่อก็เพื่อไม่ให้แม่ลำบาก เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อของเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว อาจารย์โนวักบอกว่าเธอเข้าใจแล้ว แต่เธอคงปฏิเสธที่จะให้คะแนนทุนการศึกษาของเบน จนกว่าเขาจะยอมทำตาม อาจารย์ใหญ่เรียกเบนมาพบ เธอสั่งให้เขาเรียนวิชาโภชนาการของอาจารย์โนวักอย่างจริงจัง ถ้าเขายังต่อต้าน เขาอาจจะต้องสูญเสียทุนการศึกษาทั้งหมดไป ต่อมาอาจารย์โนวักถามกับเบนว่าทำไมเขาถึงไม่ทำตามคำแนะนำของเธอ เบนบอกว่าเขากลัวว่ามันจะส่งผลต่อการเรียนของเขา แต่อาจารย์โนวักกลับบอกว่านั่นมันก็เป็นแค่ความเชื่อผิดๆ มันตรงกันข้ามเลยด้วยซ้ำ การกินอย่างมีสติจะยิ่งทำให้เขามีสมาธิจดจ่ออยู่กับการเรียนมากขึ้น เบนบอกว่าเขาไม่อยากทำให้แม่ของเขาที่ทำงานหนักเพื่อหาเงินมาซื้ออาหารดีๆให้เขาต้องผิดหวัง อาจารย์โนวักบอกว่าเขาควรหยุดใช้ชีวิตเพียงเพื่อทำให้คนอื่นพอใจได้แล้ว เขาควรให้ความสำคัญกับตัวเอง มากกว่าที่จะทำตามความคาดหวังของคนอื่น เบนที่กดดันตัวเองมาตลอด เริ่มมีความคิดที่บิดเบี้ยว และยอมทำตามคำพูดของอาจารย์โนวักนับตั้งแต่นั้น ในตอนเย็นแม่ได้เตรียมสเต็กแสนอร่อยมาให้กับเบน เขาลังเลที่จะกินมัน แม่บอกว่าเขาไม่ควรอดอาหารเพียงเพื่อทุนการศึกษา แม่บอกว่าพวกเขาย้ายไปโรงเรียนอื่นแทนก็ได้ อย่างไรก็ตาม เบนกลับปฏิเสธ เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าการกินน้อยลงมันจะดีสำหรับเขา แม่รู้สึกไม่ดี และขอให้เขาอย่าฝืนตัวเองมากจนเกินไป ในวันรุ่งขึ้น อาจารย์โนวักชมแลกหน้ากับเอลซ่าถึงความก้าวหน้าในการลดปริมาณอาหารของทั้งสอง อาจารย์โนวักเริ่มเล่าเกี่ยวกับสมาคมของคนทั่วโลกที่เรียกว่า Club Zero มันคือกลุ่มของผู้ตื่นรู้ที่ไม่กินอะไรเลย อาจารย์โนวักเล่าว่ามนุษย์ถูกปลูกฝังความคิดผิดๆเพราะแค่รัฐบาลต้องการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก อาหารคือสิ่งที่ทำเงินได้มากที่สุด เขาจึงจงใจที่จะปิดบังถึงประโยชน์ของการไม่กินอาหารเอาไว้ อาจารย์โนวักบอกว่าเธอเองก็เป็นสมาชิก Club Zero แลกหน้ากับเอลซ่าตื่นเต้นมากที่ได้ยินแบบนั้น พวกเธอต้องการที่จะเข้าร่วม Club Zero กับอาจารย์โนวักด้วย ในตอนเย็นเฟลดและอาจารย์โนวักได้ไปที่โรงละครโอเปร่าด้วยกัน ดูเหมือนว่าทั้งสองจะมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ในเช้าวันรุ่งขึ้น อาจารย์โนวักได้ก้าวไปอีกขั้นและบอกให้นักเรียนของเธอทุกคนหยุดกินอาหารซะ เธออธิบายถึงประโยชน์ของการไม่กินอาหาร อาจารย์โนวักให้นักเรียนจับมือกันและร้องเพลงประหลาดๆออกมา นักเรียนในกลุ่มทุกคนหยุดกินอาหารมานับแต่นั้น พวกเขามักใช้ข้อแก้ตัวต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการกินอาหาร เมื่อพ่อแม่ทราบเรื่องนี้ พวกเขาทุกคนก็ต่างเป็นกังวล วันหนึ่ง แม่ของเบนมาที่โรงเรียนและแสดงถึงความกังวล เกี่ยวกับวิธีที่อาจารย์โนวักล้างสมองลูกชายของเธอ อย่างไรก็ตาม อาจารย์ใหญ่กลับบอกว่าเด็กๆ เพียงแค่กำลังฝึกการกินอย่างมีสติ พวกเขาไม่ได้กำลังอดอาหาร อาจารย์ใหญ่บอกว่าอาจารย์โนวักเป็นครูที่มีความรับผิดชอบ และจะไม่มีวันทำอะไรเพื่อทำลายนักเรียนของเธอ ในวันต่อมา อาจารย์ใหญ่ได้ไปที่โรงอาหาร เพื่อตรวจสอบนักเรียนในการดูแลของอาจารย์โนวัก เบนและคนอื่นๆ ต่างแกล้งทำเป็นร่าเริงและเล่นกับอาหาร ราวกับว่าพวกเขากำลังกินมันอยู่ ครูใหญ่เดินจากไปด้วยความโล่งใจ แต่เธอกลับไม่รู้เลย ว่าพวกเขานำอาหารทั้งหมดไปเททิ้งหลังจากที่เธอออกไป เช้าวันหนึ่ง เบนพยายามจะปลุกเฟร็ดให้ตื่น แต่เขากลับหมดสติไปแล้ว เบนรีบไปแจ้งเรื่องนี้ในทันที เฟร็ดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าเขาหยุดใช้อินซูลินเพราะคิดว่ามันไม่จำเป็น มันทำให้โรคเบาหวานของเขาแย่ลง พ่อของเขามาถึง และเขาพบกับอาจารย์ใหญ่ เพื่อหารือเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น อาจารย์ใหญ่บอกว่าเธอไม่รู้เลยว่าเฟร็ดแอบหยุดใช้อินซูลิน พ่อเข้าใจว่าไม่ใช่ความผิดของเธอ แต่เขาก็ขอให้อาจารย์ใหญ่ช่วยดูแลเฟร็ดที่ผอมและอ่อนแอลงไปมาก ต่อมาครูสอนเต้นได้มาบอกกับอาจารย์ใหญ่ว่าเขาเห็นอาจารย์โนวักกับเฟร็ดออกไปเที่ยวด้วยกัน ถ้าพ่อแม่ของเฟร็ดรู้เรื่องนี้ มันจะทำให้โรงเรียนของพวกเขาเสียหายและถูกฟ้องร้อง อาจารย์ใหญ่ได้จัดการประชุมขึ้นมาอย่างเร่งด่วน ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าการที่ครูจะแอบไปพบนักเรียนแบบส่วนตัวนอกโรงเรียนนั้น เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม เด็กๆในการดูแลของอาจารย์โนวักเองก็ดูเหมือนจะมีพัฒนาการที่ผิดปกติอย่างชัดเจน ทุกคนรวมกันตัดสินที่จะไล่อาจารย์โนวักออก ก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายลง อาจารย์ใหญ่ได้เรียกอาจารย์โนวักมาพบ เธอถูกไล่ออกจากตำแหน่ง อาจารย์โนวักยอมรับและออกไปในทันที เธออ้อนวอนต่อพระเจ้าว่าเธอกำลังจะทำสำเร็จแล้ว เพียงแค่ต้องการเวลาอีกไม่นาน อาจารย์โนวักมาพบกับเฟร็ด เธอถามว่าเขายังเชื่อใจเธออยู่หรือไม่ เมื่อเขาตอบว่าใช่ อาจารย์โนวักก็จูบเขาในทันที ที่บ้านของเอลซ่า เธอพยายามที่จะไม่กินอาหารโดยไม่ให้พ่อรู้ แต่เมื่อเขาเห็นแม่เทียไปเอาอาหารทั้งหมดของเธอให้กับสุนัข พ่อเลยบังคับให้เอลซ่ากินอาหารให้เขาดู เอลซ่าจำใจต้องกินมันไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ เธอรีบไปเข้าห้องน้ำเพื่ออาเจียนอาหารออกมา ในทางกลับกันเช้าวันรุ่งขึ้น พ่อแม่ของเอลซ่านำอาหารกลางวันมาให้กับเธอ แต่เอลซ่ากลับไม่ยอมที่จะกิน เธอบอกกับพ่อแม่ว่าร่างกายของมนุษย์ไม่ต้องการอาหาร เธอสามารถอยู่รอดได้ด้วยจิตใจของเธอ พ่อแม่ของเธอยังคงยืนกรานว่าเธอจะต้องกินอาหาร มันทำให้เอลซ่าโกรธมาก เธอกินอาหารเข้าไปก่อนที่จะอาเจียนออกมา เธอกินมันและทำแบบนั้นซ้ำจนทำให้พ่อแม่ของเธอถึงกับพูดไม่ออก ผู้ปกครองของเด็กที่ถูกล้างสมองมารวมตัวกัน เพื่อหารือเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาต้องรีบตามหาอาจารย์โนวัก เธอเป็นคนเดียวในตอนนี้ที่ลูกๆของพวกเขาจะเชื่อฟัง แม่ของเบนไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนบงการเรื่องทุกอย่างมาตั้งแต่แรก ผู้ปกครองคนอื่นๆ เข้าใจความกังวลของเธอ แต่พวกเขาก็กังวลเช่นกัน ว่าถ้าหากลูกๆของตนไม่ยอมกินอาหาร พวกเขาอาจต้องสูญเสียลูกๆของตัวเองไปตลอดกาล ผู้ปกครองพาลูกๆของตัวเองไปหาอาจารย์โนวัก มีเพียงเฮเลนที่ไม่ได้มาด้วย เธอกำลังไปพักผ่อนที่สวิตเซอร์แลนด์กับครอบครัว พวกเขาทั้งหมดดูอ่อนแอและไร้สติ แต่พวกเขากลับบอกว่าตัวเองรู้สึกดี และมีพลังมากขึ้นแค่ไหนนับตั้งแต่เลิกกินอาหาร อาจารย์ชมเชยการกระทำของพวกเขา เธอบอกว่าตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะเข้าร่วม Club Zero แล้ว พวกเขาจะมีชีวิตนิรันดร์ไปด้วยกัน พวกเขาจะได้รับการปลดปล่อย และจะไม่ถูกกดดันจากสังคม และผู้ปกครองอีกต่อไป ในตอนเย็นเฟร็ดไปเยี่ยมบ้านของเบนเพื่อเฉลิมฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวแม่ของเบนทำอาหารอร่อยๆให้พวกเขาซึ่งเด็กชายทั้งสองก็กินโดยไม่ลังเลพ่อแม่ต่างดีใจมากเมื่อได้เห็นลูกๆกลับมาเป็นปกติแลกนาและเอลซ่าเองก็กำลังทานอาหารร่วมกับพ่อแม่อย่างมีความสุขเช่นเดียวกันแต่ในเช้าวันรุ่งขึ้นพ่อแม่ทุกคนกลับพบว่าลูกๆของพวกเขาได้หายตัวไปแล้วเด็กๆได้ทิ้งจดหมายเอาไว้พวกเขาบอกว่าตัวเองได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าแล้วพวกเขาขอให้พ่อแม่อย่าตามหาพวกเขามันเปล่าประโยชน์ในสถานที่แห่งหนึ่งอาจารย์โนวักได้นำนักเรียนทั้งสี่คนไปยังทุ่งหญ้าขนาดใหญ่พวกเขารวมตัวกันเป็นวงกลมและจับมือกันทำพิธีกรรมบางอย่างผู้ปกครองรีบมารวมตัวกันที่โรงเรียนเพื่อประชุมด่วนเฮเลนซึ่งเป็นนักเรียนคนเดียวของอาจารย์โนวักที่เหลืออยู่ถูกนำตัวมาสอบสวนพ่อแม่ที่กังวลตั้งคำถามกับเธอเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนโภชนาการเหล่านั้นพวกเขาต้องการที่จะรู้ว่าอาจารย์โนวักพาลูกๆของพวกเขาไปไว้ที่ไหนแต่เฮเลนที่ถูกล้างสมองกลับไม่ยอมพูดเธอบอกกับผู้ปกครองทุกคนว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของคลับซีโร่เท่านั้นและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ